Fusion Podcast กับ Nack Siwakorn สิ่งที่ส่งผลต่ออารมณ์และความสุขของคุณก็คือกิจวัตรที่คุณทำความคิดและทัศนคติของคุณ ถ้าคุณมีกิจวัตรที่ดีมีความคิดที่ดีคุณก็จะมีความสุข แต่ถ้าคุณมีกิจวัตรที่ไม่ดีมีความคิดที่ไม่ดี คุณก็จะไม่มีความสุข สวัสดีครับนี่คือ Fusion Podcast และคุณอยู่กับผม Nack Siwakorn นะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่อง ห้า สิ่งที่คุณควรเลิกตอนนี้เลยถ้าอยากมีความสุขแต่ก่อนจะไปฟังนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า การเติบโตนะครับมันไม่ใช่แค่เรื่องด้านร่างกายความสำเร็จหน้าที่การงานหรือว่าเงินทอง แต่ว่ามันรวมถึงการเติบโตด้านทัศนคติด้านความคิดด้านนิสัยของคุณด้วย นะครับผมเวลาพูดถึงการเติบโตเนี่ยคุณต้องคิดให้มันครบทุกด้านทุกมุมคุณต้องพัฒนาตัวเองไปพร้อมๆกันให้มันติดกลายเป็นนิสัยนะครับถ้าคุณอยากเติบโตทางด้านร่างกายคุณก็ออกกำลังกายดูแลตัวเองใช่ไหมครับอยากเติบโตทางด้านการเงินคุณก็ขยันทำงานขยันหาความรู้เพิ่มเติมพัฒนาทักษะเพิ่มเติมเข้าไป แต่สำหรับบางคนเขาจบแค่นั้นเลยครับเขาคิดถึงไปแค่นั้นว่าเฮ้ยเวลาเราพูดถึงการเติบโตเนี่ยหน้าที่การงานร่างกายแต่จริงๆแล้ว การเติบโตที่สำคัญไม่แพ้กันเลยหรือเอาจริงอาจจะสำคัญที่สุดเลยก็ได้เพราะมันจะพามาสู่เรื่องอื่นๆก็คือการเติบโตด้านความคิดด้านทัศนคติด้านจิตใจนี่แหละครับ เพราะว่านี่คือสิ่งที่จะกำหนดความสุขในชีวิตของคุณ ต่อให้ร่างกายของคุณดูดีแข็งแรงมีหน้าที่การงานที่ดีมีเงินกินเงินใช้แต่ถ้าคุณมีทัศนคติที่แย่ไม่ว่าจะต่อตัวเองหรือต่อคนอื่น คุณก็อาจจะยังไม่มีความสุขก็ได้ครับถึงแม้ว่าคุณจะมีทุกอย่างที่กล่าวมา กลับกันครับต่อให้ด้านอื่นของคุณอาจจะยังไม่ดีมากคุณอาจจะกำลังพัฒนาด้านร่างกายพัฒนาการเงินอยู่นะครับผมยังไปไม่สุดเนี่ยอย่างนี้ดีกว่าแต่ในขณะที่ด้านอื่นของคุณยังไม่พร้อมทัศนคติของคุณเนี่ยดีพร้อมแล้วความคิดคุณมันดีแล้วคุณก็มีความสุขได้ใช่ไหมครับ และการสร้างทัศนคติที่ดี ง่ายๆเลยก็คือมาจากการเลิกนิสัยแย่ๆเลิกความคิดแย่ๆที่เกิดขึ้นในหัวคุณครับ นะฮะเพราะฉะนั้นเรามาฟังคลิปนี้กันนี่คือห้านิสัยที่คุณควรเลิกตอนนี้เลยนะครับเพื่อจะมีความสุขมากขึ้นนะถ้าคุณเลิกห้านิสัยนี้ได้พูดจริงทัศนคติคุณดีแน่นอนนะครับผมข้อแรกนะครับผมคิดมากเกินไปนะครับผมถ้าคุณเป็นคนชอบคิดมากเป็นคนขี้วิตกกังวลไปกับเรื่องที่มันยังไม่เกิดขึ้น คุณชอบคิดไปไกลว่ามันจะเกิดอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ความคิดแบบนี้จะทำให้คุณโฟกัสไม่ได้ครับ คุณจะทำงานได้ไม่ดีเพราะมัวแต่คิด และพอคิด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 โฟกัสทำงานไม่ได้ก็เลยได้ผลลัพธ์ที่แย่ขึ้นมาจริงๆ ใช่ไหมครับ ลองคิดดูนะครับ คุณอาจจะปั่นจักรยานแล้วก็เอาแต่คิดในหัวว่าเฮ้ยชนแน่ๆเลยว่ะล้มแน่ๆเลยเพราะคุณกลัวมากไงคุณกลัวล้มคุณก็เลยคิดในหัวแบบเฮ้ยจะชนไหมวะจะล้มไหมวะสุดท้ายคุณก็ล้มจริงๆและคุณก็มาคิดว่าเฮ้ยนี่ไงล้มจริงด้วยเฮ้ยนี่ไงชนจริงด้วยเราคิดถูก แต่จริงไม่ใช่เลยครับ มันไม่ใช่คุณที่คิดถูก แต่คุณทำให้คุณคิดถูกต่างหาก เก็ตไหมครับ คุณคิดว่าคุณจะชน คุณคิดว่าคุณจะล้ม คุณมัวแต่กังวล มัวแต่คิดมาก ก็เลยไม่มีสมาธิปั่นจักรยาน สุดท้ายก็เลยชน ก็เลยล้ม เห็นไหมครับ คุณไม่ได้จะชนแน่ๆ คุณไม่ได้จะล้มแน่ๆ แต่คุณเอาแต่คิดมากต่างหากก็เลยล้มเนี่ยแหละ หรือเวลาคุณคุยกับคนอื่น คุณก็อาจจะมัวแต่คิดว่า เวลาเขาพูดอะไรเนี่ย เขาอาจจะมีความหมายอะไรสักอย่างแฝงอยู่เวลาคุยกับคุณ เฮ้ย เขาพูดอย่างนี้เขาคิดอะไรกับเราไหมนะ เขาเกลียดเราหรือเปล่า เขาชอบเราหรือเปล่า เขามีความหมายอะไรแฝงหรือเปล่า คิดมากไปเรื่อย พอเป็นอย่างนี้ชีวิตคุณก็ไม่สนุกใช่ไหมครับ ปั่นจักรยานก็ไม่สนุก มัวแต่กลัวล้ม คุยกับใครก็ไม่สนุก มัวแต่คิดมาก จะทำอะไรก็ไม่สนุกสักอย่าง เห็นไหมครับ การคิดมากมันทำให้คุณไม่มีความสุข แค่นี้เลย เลิกนะครับผม ข้อสองครับ กลัวการเปลี่ยนแปลง นิสัยกลัวการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณติดอยู่ในที่ที่คุณไม่มีความสุขตลอดไปก็ได้นะครับผม การเปลี่ยนแปลงครับเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับผม ต่อให้คุณไม่เปลี่ยนก็จะมีคนมาเปลี่ยนคุณอยู่ดีนะฮะ การที่คุณมีนิสัยกล้าๆกลัวๆไม่กล้าเปลี่ยนแปลง ไม่กล้าตัดสินใจอะไร เอาจริงแล้วอาจจะก่อให้เกิดปัญหามากกว่าการยอมเปลี่ยนแปลงอีกด้วยซ้ำนะครับผม เป็นเรื่องที่ไม่แปลกครับ มนุษย์เนี่ยชอบอยู่กับความสบาย ชอบอยู่กับความเคยชิน แล้วก็มักจะไม่ยอมเปลี่ยน ถึงแม้ว่าการเปลี่ยนจะทำให้คุณมีความสุขมากกว่า หรือถึงแม้ว่าสิ่งที่คุณอยู่ตอนเนี้ย จะทำให้คุณไม่มีความสุขก็ตาม คุณอาจจะมีแฟนมีความสัมพันธ์ที่ toxic นะครับผมไม่สนใจคุณเลย มีแฟนที่อยู่ด้วยแล้วบั่นทอนมากๆ แต่คุณก็ทนอยู่ไปด้วยไม่กล้าบอกเลิกสักที เพราะว่ามันชินกับการมีเขาในชีวิตไปแล้ว ชินกับการโดนบั่นทอนจนคุณคิดไปว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณไปแล้ว ทั้งๆที่คุณไม่ชอบนะ หรือคุณอาจจะทำงานที่ไม่ได้รัก ทรมานเหนื่อย แต่คุณก็ไม่อยากเปลี่ยนงาน เพราะว่าคุณไม่อยากกลับไปหางานใหม่ ถึงแม้ว่างานที่คุณอยู่ตอนนั้นจะแย่แค่ไหนก็ตาม เนี่ยครับ การกลัวการเปลี่ยนแปลงมันทำให้คุณไม่มีความสุข บางทีการก้าวข้ามความกลัวเนี่ย และการยอมเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง อาจจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นเยอะมากก็ได้ ลองฟังคำนี้นะครับ การเปลี่ยนแปลงนั้นมันยาก แต่การติดอยู่ในที่ที่ไม่เหมาะกับเรานั้น ทรมานกว่าการเปลี่ยนแปลงเยอะมากครับ เพราะฉะนั้น ลองดูครับผม เปิดใจให้มากขึ้น กล้าให้มากขึ้น เลิกนิสัยกลัวการเปลี่ยนแปลง ข้อสามครับ จมอยู่กับอดีต เอาง่ายๆคือนิสัยไม่ยอม move on เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดี คำว่าไม่ยอม move on นี่ไม่ใช่แค่กับเรื่องที่ไม่ดีนะครับ เรื่องดีๆเราก็สามารถไม่ยอม move on ได้เหมือนกันนะครับผม การยึดติดกับอดีตมันทำให้คุณไม่พัฒนาไปไหนครับ ใจคุณมันก็วนอยู่แต่กับเรื่องเก่าๆนะฮะ คุณก็จะไม่มีความสุขกับปัจจุบันสักที คุณอาจจะเคยเจอเรื่องแย่ๆแล้วก็ไม่ยอม move on จากมัน คิดถึงแต่เรื่องนั้น มันก็เลยพานทำให้วันเนี้ยปัจจุบันของคุณเนี่ยมันเศร้าไปด้วย หรือคุณอาจจะเคยเจอเรื่องดีๆ แต่วันนี้มันไม่มีแล้วนะ คุณก็เลยล็อกตัวเองกับช่วงเวลาเหล่านั้น ทำให้ปัจจุบันคุณไม่มีความสุขนะครับผม หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องอีโก้ก็ได้นะ เรื่องอีโก้เนี่ยยึดติดกับอีโก้ไงอยู่กับอดีตไง คุณอาจจะเคยได้รางวัลอะไรสักอย่างมาในอดีตนะ คุณอาจจะเคยเป็นโค้ชแชมป์นักบาสของเด็กอนุบาลอะไรอย่างเงี้ยนะ ถึงแม้ว่ารางวัลนั้นมันจะไม่มีประโยชน์อะไรแล้วในปัจจุบันใช่ไหมครับ ตอนนี้เวลามันผ่านมานานมากแล้ว ชีวิตคุณตอนนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้รางวัลนั้น หน้าที่การงานก็ไม่จำเป็นต้องใช้รางวัลนั้น แต่คุณก็ยังคงยึดติดกับมัน เอามาอวด เอามาคิดว่าตัวเองเก่ง และก็ไม่ยอมพัฒนาทักษะอะไรเพิ่มเลย เพราะคิดว่าตัวเองเก่งแล้ว มีรางวัลนี้แล้ว นี่ก็สามารถสร้างความทุกข์ให้กับคุณได้เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นการมีนิสัยไม่ยอม move on ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดี การยึดติดกับอดีต เป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยนะครับผม เลิกนิสัยนี้ให้ได้ แล้วคุณจะมีความสุขมากขึ้น ข้อที่สี่ครับ พยายามทำให้ทุกคนพอใจ ข้อนี้ง่ายๆเลยครับ มันไม่สมเหตุสมผลเลยใช่ไหมครับ ร้อยคนร้อยความคิด มันเป็นไปไม่ได้เลยครับ ที่เราจะทำให้ทุกคนพอใจได้ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร มันจะมีคนที่ไม่เห็นด้วยอยู่เสมอ ถ้าคนนี้บอกไม่ชอบคุณก็เปลี่ยน คนนั้นบอกไม่ชอบคุณก็เปลี่ยน แค่คิดก็เหนื่อยแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเลยครับ ทำให้คุณไม่มีความสุข การเปลี่ยนตัวเองเพื่อคนอื่นบ่อยๆ ทำให้ทุกคนพอใจเนี่ย มันทำให้คุณไม่มีความสุข คุณลองมั่นใจในการตัดสินใจตัวเองขึ้นมาสักหน่อยนึง คุณลองมั่นใจในความคิดตัวเองสักหน่อยนึง อย่าเปลี่ยนตัวเองตามคำพูดของทุกคน เพราะสุดท้ายแล้วคนที่จะเสียหายก็มีแค่คุณเพียงคนเดียว ข้อห้าครับ การเอาความสุขของตัวเองไปขึ้นอยู่กับคนอื่น เอาจริงนะครับ ข้อนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดพลาดที่สุดที่คนคนหนึ่งจะทำได้แล้วครับ คือการพยายามเอาใจคนอื่น การเอาความสุขของตัวเองไปขึ้นอยู่กับคนรอบข้าง การโหยหาการยอมรับจากคนอื่น นิสัยนี้ครับจะทำให้คุณวิ่งตามคนอื่นอยู่ตลอดเวลา คอยวิ่งโหยหาให้คนเข้ามาชื่นชมคุณอยู่ตลอด คอยซื้อของมาใหม่ คอยทำนู่นทำนี่อวดคน เพื่อให้คนชมคุณ เพื่อให้มีคำชมเข้ามาตลอด คุณต้องคอยวิ่งตามคนอื่น คุณไม่สามารถจะสร้างความสุขด้วยตัวเองได้ คุณต้องคอยให้คนอื่นยอมรับ ต้องคอยให้เขาชม คุณถึงจะมีความสุข ถ้าไม่มีใครชม ไม่มีใครยอมรับ คุณก็ไม่มีความสุข เพราะคุณไม่เคยจะยอมรับตัวเองได้เลย แค่ฟังก็เหนื่อยมากแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องหัดยอมรับในตัวเอง มีความสุขด้วยตัวเองให้ได้ ไม่ต้องรอการยอมรับจากใคร และนี่นะครับคือห้านิสัยที่คุณควรเลิกตอนนี้เลย ถ้าคุณอยากจะมีความสุขมากขึ้น มาทบทวนใหม่นะครับ หนึ่งคือคิดมากเกินไป สองคือกลัวการเปลี่ยนแปลง สาม จมอยู่กับอดีต move on ไม่ได้ สี่ พยายามทำให้ทุกคนพอใจ และ ห้า เอาความสุขตัวเองไปขึ้นอยู่กับคนอื่น ไม่ยอมรับในตัวเอง ไม่สามารถมีความสุขด้วยตัวเองได้ รู้แบบนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะลองสังเกตตัวเองนะครับ แล้วก็กำจัด ห้า นิสัยเหล่านี้ออกไป และมาเป็นคนที่มีความสุขมากขึ้นกันนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ชอบแนวคิดการพัฒนาตัวเองก็กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ Fusion Podcast จะมีคลิปใหม่มาลงนะครับ ทุกวันอังคารและพฤหัสเวลา แปดโมงเช้า ส่วนใน Facebook เนี่ยจะมีบทความนะครับมาให้อ่านกันทุกวัน ผมแน็กนะครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ